อาตีบอกให้หอมขายครีมก่อน5 นาที
พูดดังไม่ได้สวยแล้วอุ้ยขายครีมเหรอได้สิ
ให้ขายครีม5 นาที
ให้ขายครีม5นาที
ครีมกระแสเมื่อวานคือดีมากค่ะหลังจากจบแฉไม่เกิน24ชั่วโมงเอายังอ่ะ
เอาเริ่มเลยเหรอ
เอาเลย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 อ่ะเป็นไงครับกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้หอมเป็นไงฮะ
ให้ขายครีมด้วย
ที่เพิ่ง launch มา
เซอร์ไพรส์มากค่ะคือเก็บตังค์มาปีนึงเพื่อออกแฉ
เออ
เพราะว่าขายมาปีนึงแล้วมันต้องได้แหละอะ ขอแค่ค่ารายการคืนก็พอแล้ว แล้วก็ยังไม่ถึง24ชั่วโมงได้ค่ารายการคืนแล้วสักพักมันเริ่มเห็น
อมจะติดอม
ยอดเงินล้านล้านค่ะ
ลูกอมน้ำเหรอ
หุย
ยังอมลูกอมอยู่
เป็นล้านล้านเลยอะ
โอ้
มองกลางค่ะ
ดีใจมากคืนนี้ดีใจมากแล้วนะคะแต่ว่าหน้ามันไม่ขยับค่ะ แต่หอมดีใจมาก แต่คนอื่นเขาบางคนเขาได้กันเป็น10ล้านนะคะแต่เราอะรู้สึกว่าเราเป็นบริษัทเล็กๆเราขายของไม่ได้แพงมาก
เออเออ อ่า
พอมันได้แบบวู้วู้ล้านล้านล้านเราก็แบบดีใจค่ะ
ดีใจ คุ้มไหมคุ้มไหมกับการลงทุนครั้งนี้
ก็ คุ้มค่ะคุ้มมากที่เก็บตังค์มา1ปีค่ะ
แล้วคราวนี้ไปออกเมื่อวานเราตั้งเป้ากี่ล้านพอคราวที่แล้วได้5 ล้าน
ออกเมื่อวานเนี้ยมีความเครียดสูงมากค่ะเพราะว่า
ค่ะ
เขาได้เจอใคร เราเล่นขาย
ด้วย
ด้วย
คลิปก่อนขายคลิปก่อน
อ่ะใครกินอ่ะ
อาใครคิดก่อน
เครียดด้วยเพราะว่าก่อนที่จะเข้ารายการอ่ะ พนักงานอ่ะ leave group ไปเลย
อ๋อลาออกคนที่ได้ 5,000นะ
โอ้
ไม่ คือพนักงานใหม่ที่มาทำ15 วันอ่ะเขาไม่ได้ลาออกอะไรกับเราแต่ว่าพอเขาได้เงินเดือนเขาก็ leave group ออกไปเลยแล้วก็คือคืนนี้เราจะต้องจัดแฉค่ะเราจะต้องไปขายที่แฉมันจะต้องแบบใช้ทีมงานเยอะมากเราก็ไม่สบายใจหน้าเราก็กังวลค่ะแต่ว่า
น่าเรากังวลด้วย
น่ากังวลเรื่องทีมกับพนักงานค่ะ
น่ากังวล
ยังไม่ถึงเรื่องเลย
ใช่ มันหลายๆเรื่องที่กังวลไปหมดเลยแล้วก็เครียดแล้วก็แต่พอรายการจบ แค่รายการจบปุ๊บเนี่ยก็ได้เงินค่ารายการคืนค่ะ
ก็คือยิ้มหน้าบานเลยสำหรับคุณต้นหอม
บานไปหมดทั้งบนและล่างบาน อะไรบานได้บานหมด
แสดงว่าสิ่งที่หมอดูบอกว่าเมื่อวานมันคือวันปังมาก
ใช่โอ้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะคือ
ก็เรื่องจริง
timing เขาดีมากเพราะว่า พอออกแฉ2รอบติดใช่ไหมคะกระแสมันก็ดีมากแล้วก็เช้านี้ยังมาเจอพี่ๆสื่ออีกอะค่ะก็ตอกย้ำความสำเร็จเข้าไปอีกขอบคุณมาก
โอ้
แต่ดีใจใช่ไหม
ไม่งั้น ถามเลยถามมันก็แขก
ดีใจอันนี้ไม่ได้ตัดออกค่ะตัดออกจาก
ไม่
เออ
สาปแช่ง
ตัดออก
มีไลฟ์แล้วมีไลฟ์
ไม่
หมอดูมีความสาปแช่งได้
ใช่ไม่ได้ตัดออกแต่ว่าไม่ได้อัดอันนี้ใช่ใช่
ไม่ได้อัด ตีแม่ตีสาปแช่งทำหุ่น
เออ
ไม่เอา
จิ้นเลย
อ่ะเราเริ่มเลยแขกรับเชิญที่ไปกับเรา
อ่ะถาม เป็นยังไง
ค่ะ
ทำไมเราถึงเลือกพลน
มา
เออ
หมอดูบอกว่าร่วมงานกับแฟนเก่าปีนี้จะดี
โอ
เอา
้
ซึ่งปีที่แล้วอ่ะมัน
เราก็ร่วมไปบ่อยเยอะนะปีที่แล้วอ่ะ
เฮ้ยใช่เนาะไปนู่นด้วยกัน
ปีที่แล้วก็มีคลิปไวรัลใช่ไหมคะนั่งเครื่องบินข้างแฟนเก่าอันนั้นก็10ล้านวิว
โอ้
แล้วหมอดูก็บอกว่าได้กับแฟนเก่าเนี่ยหมายความว่า
ไม่
ได้ร่วมงาน
ได้ร่วมงานได้ร่วมงาน
ใช่
ได้เอา benefit อ่ะได้ผลกำไรที่ดีอ่ะถ้ากับร่วมงานกับแฟนเก่านี่ดีเลย
ออกมาส่งเสริมเรา
ส่งเสริมดวง
แล้วเราไปติดต่อเขายังไงอ่ะเพราะว่าเราบล็อกเขาไม่ใช่หรอ
อ่ะขั้นตอนการติด
ต่างคนต่างบล็อกค่ะ
เออ
เราติดต่อคุณแทคภรัณยูไปยังไงบ้าง
ให้เลขาติดต่อไปกับทางผู้จัดการค่ะ
จริงๆเวลาเราติดต่อแขกรับเชิญไปเราต้องส่งทีมให้เขา test ไหมหรือว่าอะไรยังไงหรือว่า
เราบอกว่าไม่ต้องขายครีมเรารู้ว่าเขาก็ไม่ได้ใช้ครีมใดๆอยู่แล้วแล้วถ้าเกิดเขารีวิวครีมก็คงมองไม่เห็นผิวเขาอยู่ดี
อ่าอ่า
เราก็บอกแค่นั่งเฉยๆไม่ต้องเดินออก
อ่าแต่เมื่อวานหลายคนบอกว่าไม่เป็นตัวเรามือสั่นใจสั่นหน้าเรานิ่งแบบว่า
แค่นั้นก็ได้ เครียดค่ะคือคนไม่เคยเจอกัน10 ปีอะหอมไม่ได้เลิกกันดีไงคะเราเลิกกันแบบว่า เหมือนใครเอาหมาพิทบู2 ตัวอยู่ในถังอะแล้ว1 2 3เปิดมาแล้วเรากัดกันอะ
คือมันไม่ดีเลย
มันไม่ดีเลยในสมัยอดีตเนาะแล้วมันก็เป็นครั้งแรกที่แบบเฮ้ยเราเจอกันแล้วเราจะแบบคุยกันได้เหมือนเดิมไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก่อนเข้ารายการมีคุยอะไรกันก่อนไหมหอม
ไม่ได้เจอค่ะ
ไม่เจอเลยเปิดตัวในรายการเลย
อ้าวในรายการคือสดๆเหรอ
ไม่ได้เจอบนเวทีคือการเจอกันครั้งแรกจริงหอมนั่งแล้วเขาเดินลงบันไดตอนเปิดตัวค่ะ
เหรอ
ก็นึกว่ามีการแบบเตรียมตัวก่อน
ไม่มีค่ะดีลงานผ่านผู้จัดการเขาตลอดค่ะ
แล้วทำไมถึง
อ่ะแล้วนี่
ถึงแบบอยากเลือกเขาอะไรเงี้ยทั้งที่เราแบบไม่ได้คุยกันมานานหรืออะไรหรือว่ามีปัญหาอะไรที่อยากจะเคลียร์กัน
เขา
ก็คือหอมอะรู้จักนิสัยเขาอย่างหนึ่งว่าเขาเป็นคนโกรธง่ายหายเร็ว
อ๋อ
เรารู้ว่าไอ้วันที่เราทะเลาะกันอะตีกันอะตีจนตับแล้วนิสัยเราเหมือนกันอย่างหนึ่งคือเราโกรธง่ายหายเร็วหอมว่าเขาอะเป็นสุภาพบุรุษพอที่จะไม่ได้จดจำอะไรแล้วเรารู้สึกว่าเราสามารถเปิดใจพูดคุยกับคนนี้ได้มากที่สุด
อ่า
อ่ะ
รู้สึกว่าสบายใจที่จะร่วมงานกัน
อ่า ตอนติดต่อไปเขาไม่ได้ถามกลับมาเลยว่าทำไมชวนเขามาอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่รู้ค่ะเพราะเราไม่ได้คุยเป็นเลขาเราติดต่อกับผู้จัดการ
ครับเลขา อ๋อเลขา
แล้วเราก็เจอกันบนเวที
แล้วพอได้คุย
แต่มันมีอยู่ซีนหนึ่งที่เราต้องร้องไห้ที่เรารู้สึกว่าเราอยากขอโทษเขาในสิ่งที่เรายังไม่เคยพูด
ค่ะ จริงๆอะหอมเป็นคนเขียนสคริปต์รันเองว่าจะอะไรบ้างนะคะแต่ตอนนั้นอะสมองมัน พอมาปุ๊บมันลืมไปหมดเลยค่ะว่าอะไรเรียงร้อยอะไรยังไงแล้วก็ จริงๆแล้วไอ้คำขอโทษหอมเตรียมไว้อยู่แล้วแต่ว่า เรากะว่าพิธีกรจะถามเราก่อนให้เราพูดเราก็จะไม่ร้องหรอกแต่บังเอิญคุณมดดำเนี่ย เขาดันเอาสคริปต์นี้ขึ้นมาก่อนแล้วเขาก็ ถามไปทางแท็กก่อนแล้วแท็กพูดอะแล้วเราแบบพูดดีจังเลยอะมันทัดใจอะมันทัดใจอะเราเป็นคนที่แบบขี้ซึ้งง่ายอะมันก็เลยเหมือนพอเขาพูดอะมันบิ้วเรา ก็เลยพอถึงตาที่เราพูดอะมันก็เลย
ไหลออกมา
นิดนึงแต่บอกตัวเองแล้วว่าอย่าร้องนะมันอายเขานะมันการร้องไห้ ต่อหน้าสื่ออะไรแบบนี้มันพอเถอะอะไรเงี้ยแต่มันกั้นสุดๆแล้วค่ะจริงๆคือ
แต่ไม่ไหวเนาะ
แล้วมันก็บวกกับเรื่องที่พนักงานลาออกโดยที่ไม่บอกเราด้วยมันสร้างความเสียใจกับเราอะค่ะ
ก็เลยรวมกันไปใน moment นั้น
ค่ะแล้วก็เสียดายเงินที่เพิ่งให้พนักงาน <laughs> มันหลายอารมณ์ค่ะ
แต่มันก็มีท่อนหนึ่งที่แท็กตอบออกมาแล้วแท็กก็เหมือนเสียงสะอื้นไปด้วย
ไม่ทราบเลยค่ะสมองคือหูดับไปตอนนั้น
แล้วพี่หอมเนี่ยพอได้ไปออกรายการเงี้ยได้คุยกันแล้วเป็นยังไงบ้างแบบมันมีอะไรที่เรายังติดค้างกันหรืออะไรอย่างเงี้ยมันได้เคลียร์กันตรงนั้นจบไหมพี่
คือหอมว่าการมาเจอกันมันสบายใจขึ้นค่ะเพราะแต่ก่อนเราจะร่วมงานกันอย่างเงี้ยพอมีรายชื่อเห็นรายชื่อกันเราก็จะเลี่ยงกันแล้ว เล่นละครเรื่องนี้เหรออ๋อมีเล่นเหรอก็งั้นไม่รับดีกว่าหรืออะไรเงี้ยมันเลี่ยงกัน
คือเลี่ยงมาโดยตลอด
แล้วเวลาไปทำงานเนี่ยมันก็จะระแวงว่าเราต้องอัดเสร็จก่อนนะก่อนเขามาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่วันนี้หอมว่ามันก็สบายๆเหมือนปลดล็อกแล้วมันโล่งทุกอย่างไม่มีอะไรติดค้างใคร ไม่ต้องติดค้างกันเราเจอหน้าเราก็สามารถทักทายกันได้ดี แล้วก็วันนั้นก็คือภรรยาเขาก็มาด้วย เราก็รู้สึกว่ามันเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจของเราทั้ง3คน
แสดงว่าวันนี้เราก็เลิกฟังเพลงเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าไม่ได้คือเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้แล้ว
เป็นเพื่อนได้กับแฟนเก่าได้
ทุกคนหรือเปล่า
ทุกคนเลยไหม
ข้ามคำถามนี้ไป
ว้าว
ที่เขาบอกว่าร่วมงานกับแฟนเก่าจะปังก็คือ
ข้าม
เอาจะปังไงมันจะปังไง
เรียงมาเลยไหมเรียงมาเลยเรียง
หรือว่าเราเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้แต่ไม่ทุกคนขอเว้นวรรคไว้
ข้าม ข้ามเอาเป็นว่าเราเป็นเพื่อนกับแท็กได้นะตอนนี้
อ๋อโอเคชื่อเดียว
ชื่อเดียว
ชื่อเดียว
คือ ไม่รู้ดีกว่าคือเราอยู่ๆมันก็ร่วมงานกันได้อย่างเงี้ยค่ะ
เออ แล้วคนอื่นอ่ะ
ข้าม
อ่ะอย่างนี้แล้ว
เดี๋ยวมันจะตอบประเด็นอื่นไงเอาที่คนเดียวพอ
อ่ะแล้วอย่างนี้จะเอาหอมรับแขกกลับมาเพื่อจะมารับแขกพรุ่งนี้ไหม
เออ
หอมรับแขกมันปิดซีซั่นไปแล้ว
อันนี้เป็นเทปพิเศษไงถ้ามันกระแสดีร่วมงานกับแฟนเก่าแล้วมันปัง
จริงๆร่วมงานได้เลยเพียงแต่เราแค่ยังไม่เจออะไรที่เหมาะสมแต่ถ้ามีอะไรเหมาะสมเราก็สามารถนึกถึงเขาแล้วก็เลือกเขามาร่วมงานได้ค่ะ
วันนั้นหลังรายการแล้วหลังจาก ปิดกล้องมาแล้วมีโอกาสได้พูดคุยอะไรกันบ้างไหม
มันดึกแล้วค่ะก็เลยไม่ได้พูดคุยแต่ว่าแบบขอบคุณภรรยาเขาก็ทักทายอะค่ะ
แล้วถ่ายรูปคู่อันนี้คือเป็น moment ที่เราตั้งใจไหมแล้วก็ที่เห็นพี่หอมเขียนแคปชั่นดูน่ารักหลายๆคนก็แบบเข้ามาแบบดีต่อใจอะไรอย่างเงี้ย
คือทุกคนรู้อยู่แล้วว่าวันนี้จะมาอัดรายการกันหอมก็เลยถ่ายรูปคู่ไว้เป็นที่ระลึกว่าโอเคนะงานมันเสร็จแล้วอะไรเงี้ยก็ถ่ายให้ทุกคนได้ดูค่ะ ไม่ได้มีอะไรมาก
แต่แคปชั่นมันก็เป็นเหมือนเป็นการพูดถึงในอดีตที่เราปลดปล่อยคือมันเคลียร์ใจปัญหามันหมดแล้วเนาะ
ค่ะ หอมอยากให้เป็นตัวอย่างสำหรับใครที่กำลังโกรธใครสักคนหนึ่งอยู่ ไอการโกรธเราอาจจะเก็บเขาไว้ในใจว่าแบบ มันคาใจมันเป็นเรื่องกวนใจเรามันไม่ได้ปลดล็อกสักทีอะไรเงี้ยก็อาจจะเอาหอมเป็นตัวอย่างก็ได้ค่ะ
เออ
หอมว่าพอถึงเวลาวันหนึ่งที่เราโตขึ้นอ่ะคำขอโทษอ่ะมันพูดไม่ยากเลยเรารู้สึกว่าเรามีกัลยาณมิตรดีกว่ามีศัตรู
ครับ
ค่ะ
แล้วมีงานติดต่อขึ้นมาอีกไหมครับหรือว่าเราต้องเป็นติดต่อเขาไปเองคนเดียว
ต่อไปถ้าเกิดมีงานคู่ติดต่อมาทำไงหอม
รับได้หมดค่ะแต่ก็ดูกาลเทศะไม่ใช่ว่าวาเลนไทน์ติดต่อมาคู่กับแท็กอะไรเงี้ยอันนี้ก็ไม่ใช่
เขามีแซวเรื่องความรักเราไหมครับ
เออ
หมายถึงตัวเขา
พี่
เขา
เหรอคะ
แท็กอ่ะ
อะเขา
ไม่อะค่ะ
เออ
เขาก็อยู่ในสคริปต์ค่ะ
เขามีแซวเราสวยขึ้นไหมครับ
เออ
ไม่ค่ะ
แต่ว่ามีดาราท่านหนึ่งบอกว่าเรามีแฟนมีดารามาจีบเรา
เออ
ใช่
ใครอะ
ไม่อ้วนรีเทิร์น เขาบอกว่ามีคนมาจีบเรา
เราเชื่อคำพูดเขาเหรอ
เขาไปถึงแม่อ้วนรีเทิร์นเลยนะ
เขา
แม่อ้วนเลยนะ
เป็นแม่เรานะที่เราเคารพนะ
เราต้องรู้จักแม่อ้วนรีเทิร์นอย่างดีสิ
อ้าว จะบอกว่าแม่โกหกเหรอ โอ้
โอ้หกยังโมไปเหรอ
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
ไม่มี จริงๆยังไม่มีเกี่ยววาเลนไทน์นี่วาเลนไทน์นี่ย้ายเห็นนะมีช่อดอกไม้มานะ
ไม่มีค่ะ บาร์โฮส forever ค่ะ
โอ้ย
ไม่บอกไปเหรอ
และกับพี่ป้องนี่เราไม่ต้องลุ้นแล้วหรือว่ายังไง
พี่ป้องมีลุ้นค่ะลุ้นได้
ลุ้นยังไงบ้างอะถ้าสื่อถ้าต้องเชียร์ถ้าคนจะต้องเชียร์ว่ากับพี่ป้อง
หอมว่ามีโอกาสค่ะเพราะว่า เวลาที่หอมเจอเขาแบบแววตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
มันสื่อได้มันสื่อได้ใช่ไหม
สัญญาณได้ใช่ไหมคะว่า จับสัญญาณได้ชอบมาคลิกไลค์ตลอดแหละลูกอ่ะ
แสดงว่าสิ่งที่มันผ่านมา10 กว่าปีที่แล้วมันคือมันจะกลับมา
แล้วเราก็สวยก็คือแบบเขาจะมีความเอ็นดูหอมเพราะว่าบางทีมันเกินเพื่อนหรือเปล่า ไม่หรอกจริงๆเป็นเพื่อนกัน เจอกันแต่ว่าตอนเด็กๆอ่ะเราเคยคุยกันนะแบบถ้า40อ่ะเราไม่มีใครเรามาอยู่ด้วยกันไหม
เออ
แต่ส่วนมากความรักเขาก็เริ่มจากเพื่อนหมดเลยนะครับ
แล้วเราไปเช็ค เออ
เนี่ยหอมถึงบอกว่ามันยังมีช่องอะไรนิดๆอ่ะเข้าใจป่ะและไอ้ประโยคที่บอกว่าถ้า40เราไม่มีใครมาอยู่ด้วยกันไหมเนี่ยมันคือประโยคที่มาจากปากผู้ชายนะ
อ๋อ แล้วเราไปเช็คเขายัง
หอมมีสิทธิ์คิดได้ใช่ไหมถ้าประโยคนี้หลุดจากปากเขา
เออได้
ไม่แล้วพี่หอมไปเช็คเขาหรือยัง
ถ้าเกิดพี่ ถ้า
เช็คถามแล้วเขาก็บอกว่าไม่เอากันอยู่แล้วหมายว่าไม่เอาเป็นแฟนกันอยู่แล้ว
โอ้
แกงพูดหรือเปล่า
เออ
เขินหรือเปล่า
อันนี้ อันนี้พี่หอมหยอดเขาปะเนี่ยเอาดีๆตอนเวลาเจอหน้าเขาเราทำอย่างนี้ปะเนี่ย
มันสนิทกันมากค่ะ
เออ
สนิทกันแบบอุ้ยแต่ก่อนนี้เรียกกันผัวไปไหน
เออเออ
เมียอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
แล้วอยากสนิทถึงขั้นที่เราเรียกไหม
ไม่ค่ะมันรู้จักกันมากเกินไป
แล้วถ้าเชียร์มากๆมันจะมีการลื่นล้มอย่างนี้ไหมลื่นล้มกันแบบเอ๊ะ
นี่ลมเออ
เชียร์มากๆหรอเรายังมีสติกันอยู่อ่ะหอมว่าตราบใดที่ยังมีสติกันอยู่เราคิดว่าเราลองมองหาคนอื่นกันก่อน
เออ
ถ้าวันไหนไม่มีสตินะคะ
อุ้ย
เดี๋ยวสกรึบสกรึบ
สคริปต์สคริปต์
ไปดื่มกันไหม
เออ
แต่แล้วตอนเนี้ยเราสวยขึ้นหน้าใหม่ขออนุญาตนับว่าหน้าใหม่
เออหน้าใหม่ก็สวย
ค่ะ
เราไม่มีหนุ่มๆเข้ามาจีบเลยเหรอ
เนี่ยคิดนานแสดงว่ามี
เออ
ไม่ก็
ดูมีพี่รถอะพี่หอม
เขาเราก็ไม่รู้เราไม่รู้เขาพูดเล่นพูดจริงจีบนะครับจีบได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่ะมีคุยกี่คนครับนับมือ
ไม่ได้คุยเลยเพราะว่าเวลาเขาพูดมาเราไม่ได้ไปต่ออ่ะ
อ้าว เออ
อ่ะแล้วคนที่เคยบอกว่าจะเจอล่ะ
เจอแล้วแต่ว่าไม่
เจอไปแล้วไงกลับไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้วด้วย
ไปแล้ว
ปิวแล้ว
ไม่ได้ชอบเขา
อ่ะไม่งั้นหมอดูราคา10,000เนี่ยเขาจะบอกว่าจะเจอเมื่อไหร่
บอกว่าไม่เจอยังไม่เจอหาเงิน
อ่ะ
เจอตอนไหนครับ
ตอนนี้ไม่เห็น
เออ
เขาบอกว่าตอนนี้ไม่เห็นแล้วก็เห็นว่าปีนี้เรื่องการขายของอะดีมากแล้วก็ให้ say goodbye วงการบันเทิงเลยนะ
เอ้า
มาพูดว่า say goodbye ได้เลย
แล้วพี่หอมจะเซไหม
ตอนนี้หอมก็ fade มาประมาณแบบ 90% แล้วนะคะไม่ได้เชื่ออะไรมากมาย
เออ พี่หอมขอถามอีกหนึ่งเรื่องครับกับหน้าใหม่หลายๆคนบอกว่าจะหยุดได้หรือยังครับเพราะตอนนี้สวยแล้ว
ค่ะ ค่ะ เมื่อตายค่ะ
อ้าว
ก็ยังมีก็ยังไม่
ยังไม่อยู่ดีกว่า
หอมพูดเล่นคือหอมอะเอาอะไรจริงได้บ้างวะ
เออว่ะจริง
หน้าใหม่ยังนิสัยเดิมเลยอะ
ตัดยากเกินอ่ะ
แต่ตอนนี้สวยมากสวยมาก
เออตอนนี้ขึ้นเหมือนลงตัวดีแล้วนะหอ
คือตอนนี้โอเคแล้วก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะทำอะไรอะค่ะมัน เมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าหน้าหย่อนคล้อยหรืออะไรเดี๋ยวค่อยไปคิดในอนาคตอีกทีหนึ่ง
เออ อันนี้เราไปขอที่ไปทำมาล่าสุดอ่ะบินไปอันนี้คือเอาต้นแบบเอาแม่แบบไปไอ้ดาราเกาหลีเลยเหรอ
ไม่ได้เอาเล็บอะไรไปเลยคือเพราะตะเวนไปก่อนรอบหนึ่งตะเวนถามคลินิกต่างๆว่าหน้าอย่างเงี้ยต้องทำอะไรเกาหลีส่วนใหญ่บอกให้ทุบหน้า เราก็เลยแบบทุบหน้าทุบหน้าก็เป็นผู้หญิงหน้าโหลเหมือนคนอื่นอยู่ดีเพราะหน้าไม่ได้แตกต่างอะไรงั้นส่องกระจกดูหน้ามีปัญหาอะไรมีปัญหาที่ตา อยากให้ตาโตแต่ตามีตาสองชั้นอยู่แล้วตาสองชั้นมากก็ไม่ชอบงั้นก็ดึง Endotine แล้วกันเจาะ4จุดอย่างเงี้ยแล้วก็แบบส่องกล้องดึง
อ่า
หน้าผากขึ้นนิดนึงมันจะได้ตาโตแค่นั้นเองค่ะ
อ่ะคุณหอมไปถามอ่ะเมื่อกี้บอกจะออกจากวงการจริงเหรอ
หอมก็ fade มา
แค่
90% แล้วค่ะ
นี่คือ fade จริงๆตั้งใจทำงาน fade ออกจากวงการบันเทิงจริง
ก็เชื่อหมอดู
ก็ไม่ได้มีไม่ได้มีออกรายการหรือออกอะไรแล้วนะยังเก็บรายการไว้เฉพาะเป็นรายการที่เราเป็นพิธีกรประจำ Take Me Out มีรายการใหม่ขึ้นหอมกับหอย แล้วก็ ละครของเชนคือละครเนี่ยว่าจะไม่รับแต่เชนติดต่อมาให้เล่นบทเคอรี่
โอ้ก็เลยเอาหน่อย
แล้วก็
ฝืนนะฝืนบทท้าทาย
มันท้าทาย
ท้าทาย
บทท้าทายเอ๊ะเขาเล่นยังไงนะ
อ่า
การเป็นเคอรี่เล่นยังไงแล้วก็รู้สึกว่าขอดูรายชื่อหน่อยมีใครบ้าง
มีใครบ้าง
เคอรี่มีใครบ้างแพทณปภา ตีชา
โอเค
ใบเฟิร์น พิมชนก
อ๋อ
เราก็เราเกรดเดียวกับใบเฟิร์น
อ๋อ
อ่ะ แล้วแขกที่จะมาร่วมงานด้วยหมายถึงว่าหนุ่มๆมีใครบ้าง
ก็เลยนะ
เต๋าสมชาย
เออ
ก็เล่นเป็นเจ้าของบ้าน
ไม่กลัวโดนทุบหรอ
<laughs> แล้วก็เราไปถ่ายสถานที่อาบอบนวดจริงๆใช่ป่ะ คือทุกคนก็แต่งตัวแหละในอาชีพในนัก character ตีชาเดินไปเข้าห้องน้ำซึ่งเขาก็เปิดทำการนะแล้วก็มีคนมาถามตีชาว่าหนูเบอร์อะไรอะลูก
แสดงว่าที่พูดมาคือทุกคนตีบทตี
เหมือน โอ้โหตีบทแตก
อ่า
อาจารย์นี่คือผลงานทิ้ง
แต่งตัวปุ๊บเหมือนปั๊บเลย
พี่หอมขออนุญาตถามอันนี้คือผลงานทิ้งทวนไหมหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
เออเหมือนว่าหลังจากนี้จะไม่รับแล้วเหรอ
หอมว่าไอ้ 10% ที่หอมเก็บไว้อะมันเป็นงานที่เรารู้สึกอยากทำมากกว่าค่ะว่าเราอยากทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราไม่เสียดายใช่ไหม
ถ้ามีอะไรที่มันติดต่อแล้วมันน่าสนใจ
ก็อยาก
ก็อยากลองดู
ก็ทำ
แต่ถ้าแสดงว่างานละครเนี่ยแทบจะไม่มีแล้วจะต่อจากนี้
แทบไม่มีค่ะเพราะว่ามันใช้เวลาเยอะแต่ว่ามีละครเหมือนต่างประเทศติดต่อมา หอมว่าอันนี้มันท้าทาย
อันนี้ก็จะถาม
อันไหนที่ท้าทายก็จะรับแต่ว่า
ใช่ก็
ก็จะรับ
รับแค่10%
ขอดูไปเรื่อยๆว่าcontact มันตกลงกันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นดาราสาว10%
ไม่ค่อย
เป็นดาราสาว 10% ที่เหลือเป็นดาราชายเหรอยังไง
โอ้โห
แต่ยังไม่เกษียณใช่ไหมยังไม่เกษียณใช่ไหม
ไม่ค่อยเชื่อเนาะ
ยังไม่เกษียณ
ยังค่ะยังก็ ยัง เราก็ไม่รู้ว่ามันจะไปทางไหนแต่ธุรกิจมันดีหอมคิดว่าหอมโฟกัสทางธุรกิจไปก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่เชื่อเลยไม่เชื่อเลย
คิวยังสั่งได้อยู่เนอะ
อ่า
เป้าหมายเรายังอยากได้เงิน100 ล้านอยู่ฉะนั้นหอมก็แค่เดินตามบันไดที่วางไว้ว่าบันไดไหนที่มันจะทำให้หอมหาเงินก้อนนี้ได้
อ่า
มันเกิด
ค่ะ
เรายังได้สามกันอยู่เนอะ
ใช่ค่ะ อะไรนะคะ
ยังได้สัมภาษณ์กันอยู่เนาะ
เรายังได้สามกันอยู่เนอะ
กับพี่ๆสื่อทุกคนนะคะไม่มีปฏิเสธอยู่แล้วเพราะว่าไม่ค่อยได้ตอบก็คือวิ่งหนีเลย
อ่า
อ่า โอเคโอเคโอเค
ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เอาถ่ายรูป
เลิศเกินแล้วหลายประเด็น